I just wanna see the light.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Mob Battle นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการ Battle กันที่ค่อนข้างที่จะต่างกับ Battle ที่ผ่านมาเลยนะครับ เพราะว่ามันคือการ Battle กันระหว่าง Player นะครับ ซึ่งก็คือผมเองนะครับ กับซอมบี้ที่กลายพันธุ์นะครับ หรือไม่เชิงว่ากลายพันธุ์ฮะ มันถูกปรสิตสิงนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือเจ้าEroded Zombie นั่นเองนะครับ โดยคำว่า Eroded เนี่ยจะแปลว่ากัดเซาะนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าไอ้คำว่ากัดเซาะเนี่ยน่าจะหมายถึงว่าซอมบี้ที่ถูกปรไซต์หรือปรสิตเนี่ยกัดเซาะนั่นเองจนกลายเป็นซอมบี้ที่แบบกลายพันธุ์อีกทีหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับผม ซึ่งเราก็จะมี 4 แมตช์เหมือนเดิมนะครับ โดยแมตช์แรกผมก็จะสู้กับพวกมันเนี่ย3ตัวนะครับ แมตช์ที่2 5ตัว แมตช์ที่3 7 และแมตช์สุดท้ายคือ 10 ตัวนะครับ โดยผมก็จะมีกระสุนและปืนนะครับ ก็จะมี Black Bullet กับ Diamond Bullet นะครับ อย่างละ stack นะครับ แล้วก็ปืน แล้วก็มีขวาน1เล่ม แล้วก็ชุดเพชรนะครับผม ซึ่งเซตนี้ผมก็จะใช้ไปยันจบแมตช์เลยนะครับ ถ้าหากว่าอะไรพังนะครับ สมมติว่าผมสู้จนรองเท้าพัง ผมก็จะไม่เอามาเพิ่มแล้วนะครับ ก็คือดันทุลังไปจนให้ได้อะให้ได้จนจบแมตช์นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มการ battle กันเลยดีกว่าครับ Let's go โอเคครับ สำหรับแมตช์แรกนะครับผม 3 ตัว Let's go เฮ้ย เดี๋ยว ผมไม่น่าลง mod ที่มันทำให้ เอ้ย เดี๋ยว ชิบหายละ ผมไม่น่าไปลง mod ที่มันทำให้มันจะมีเวลามอนเกิดเนี่ย มันจะทำให้มันจะสุ่มฮะ ทำให้ monster บางตัวเนี่ยมันเป็นตัวพิเศษนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เลือด200กว่านะฮะ เวรกรรม วันนี้มันวันอะไรนะครับ โอเคนะครับ ไปแล้ว1ตัว ซึ่งเจ้าพวกนี้พอมันตายนะครับ มันก็จะเหลือ parasite หรือว่าปรสิตนะครับ ทิ้งไว้ด้วย ซึ่งตอนนี้มันมี โอ้โห ตายแล้ว ทั้งซอมบี้ ทั้งไอ้เชี่ยนี่มันพิเศษ โอ้ no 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 บอบอบอ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ผมเห็น particle มัน โอเค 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 วิ่ง ผมขอเวลานอก ตอนนี้ผมจ้อง particle มันแบบไม่ละสายตา อย่า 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 อย่าครับพี่ no no บอบอ เสียงมันหายไปไหนวะ ช่างก่อนนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้มันทำลาย โอ้โห มันทำลายบล็อกได้ด้วยนะครับ โอเค เหลือ130เหลือ130เลย เหลือ130เลยนี่ <laughs> อะไรวะเนี่ย สำเนียงผมไปมาแล้ว เหลือ130เลย ไปไหนแล้ววะ no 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 บอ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  ไม่ ไม่ อย่า อย่า อย่าครับพี่ อย่า อย่า โอเค โอเค มา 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 ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยตัน ตัน ยาตัน ยาตัน no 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 บอบอ โอเค โอเค ผมไม่รู้ ผมไม่เห็นเลือดมันเลย ผมเห็นแต่ particle ลอยไปลอยมา โอเค ผมหวังว่าเนี่ยผมเกลียดไอ้ท่าที่มันปล่อยไอ้ละออง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว รี38บ้าบอ อยู่เฉยๆ ติดมุม โอ้ย ได้เปรียบ ผมได้เปรียบ แต่มันหายไปไหนแล้ว โอเค โอเค มา มา มองไม่เห็นอะ หมายถึงเลือดนะฮะที่มอง อุ้ย เรียบร้อย มา พาราไซต์ โอเคครับ เรียบร้อยของจริงแล้ว อู้ แมตช์แรกโคตรเหนื่อย <laughs> แม่งโคตรเหนื่อยเลยนะฮะทุกคน โอเคครับ สำหรับแมตช์แรกผมก็ชนะไปนะครับ หรือว่า player ก็ชนะไปนะครับ ไปสู่แมตช์ต่อไปเลยนะครับ ซึ่งก็คือ 5 ตัว <laughs> Let's go สำหรับแมตช์ที่2นะครับ ก็จะเป็น 5 ตัว ผมหวังว่าผมจะไม่เจอไอตัวที่มันเป็นตัวพิเศษที่มี particle ส้นตีนอะไรนั่นแล้วนะ โอเคครับ รอบนี้ไม่มี มา โอเค ทำลายบล็อกรัวเลย เดี๋ยวผมต้องมาซ่อมพื้นอีกนะฮะ ตอนนี้ มีตัวหนึ่ง โอ้โห มีชุดหนังแถมมาด้วย ผมเกลียดท่าไอ้ particle อะไรนี่มาก อุ้ย ระเบิด เดี๋ยว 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 พาราไซต์ พาราไซต์เป็นตัวพิเศษ บ้าบอ คอไหหลอด ด้วยขวาน ขวาน ไม่กัด <laughs> no no บอบอบอ หยุด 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 โอเคครับ ผมซวยอะไรขนาดนี้ แต่ ไม่กัด โอเค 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 ยังไหวอยู่ ไหวอยู่ ที่แปลว่า ไม่ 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 no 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 บอบอ ว้าย ขวาน วิ่ง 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 ติดวิเทอร์อีก โอ้ ชีวิต กูเครียด โอ้โห เดี๋ยว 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 ผมเคลียร์ตัวนี้ได้ โอเค งานน่าจะง่ายแล้ว เดี๋ยวผมขอวิ่งไปเอาขวานก่อนดีกว่า ขวานผมอยู่ไหน อยู่นี่ มา โอเค ตัวนี้ 17 ตัวนี้ 30 โอเค เหมือนลุ้นหวยว่าแบบไอตัวที่มันเหลืออยู่แบบ ปรสิตพวกนี้มันจะเป็นตัวพิเศษหรือเปล่า ซึ่ง ยังไงผมก็ไม่ออกไปถอนมอดนั้นออกอยู่ดีนะฮะ มันเสียเวลา <laughs> โอเค ผมจะตายแล้ว โนโนโน อย่า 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 21 แล้ว เราจะมาตายแบบนี้ ไม่ได้เด็ดขาด เดี๋ยว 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 วิ่ง วิ่ง ถ้ามันยิงไอ้ particle อะไรนั่นมาผมกรี๊ดเลยนะ ผมตาย 4 หลอดเลือด โอเค มาเหลือ2ตัว คานมาคานมาคานมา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 คานมาคานมาโอเคครับเรียบร้อย รอบนี้ผมชนะไวกว่ารอบที่แล้วอีกนะฮะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงสำหรับรอบที่3นะครับ7ตัวโอ้โห <laughs> ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วนะโอเคสำหรับ7ตัวนะครับไปลุยกันเลยครับ let's go ต่อไปก็แมตช์ที่3นะครับก็คือ7ตัวนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลย1 2 3 4 5โอเค7โอเคครับรอบนี้ไม่มีตัวไหนที่เป็นตัวพิเศษติดมาแต่ว่ากระสุนอย่าบอกกระสุนผมหมดแล้วอะพูดไปเล่นไป อย่านะอย่าเป็นอย่างนั้นเลย เฮ้ยแต่พอผมตีกระโดดตีนี่มันเข้าทีละ10เลยนะเท่ากับตัวหนึ่งผมตี6ทีตาย ผมคิดแบบหลักง่ายๆแบบง่อยๆ <laughs> โอเคมาทีละตัวเลยมาทีละตัวโอ้ผม ไปดับทอชมันถือของได้ด้วย อันนี้ผมคิดเล่นๆนะว่าถ้ามันมีตัวพิเศษที่สามารถทำให้ของในมือหล่นใช่ไหมแล้วผมทำขวานหล่นเงี้ยแล้วมันจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถถือของได้แล้วมันถือขวานผม บอกเลยกรี๊ด so spooky what the fuck ตอนนี้เหลือ โอ้ no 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 บอ ตอนนี้เหลือกี่ตัวแล้วเอ่ยโอเค ลดไป2เหลือ5แล้วนะฮะถ้านับไม่ผิดนะ เพราะว่าผมสังเกตด้วยสายตาเดี๋ยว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 อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร พวกมันตาดีมากเลยนะ ต่อให้ผมจะอยู่แบบหลังบล็อกอะไรพวกนี้แม่งก็เห็นอยู่ดี มาเคลียร์หนอนน้อยพวกนี้ก่อนเอาจริงผมหยีอะไรแบบที่มันเป็นหนอนอะไรอย่างเงี้ยแบบปรสิตมากเลยนะ ผมไม่ได้ซีเรียสกับพวกแบบซอมบี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ เวลาดูหนังซอมบี้หรือเห็นหนังซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยถึงจะไม่ใช่คนที่ชอบหนังแนวนี้หรืออะไรแนวนี้สักเท่าไหร่อ่ะแต่แบบผมก็ไม่ได้รู้สึกเก็บเกียรติหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเมื่อใดที่แม่งมีแบบพวกปรสิตซอมบี้แบบปรสิตติดมาด้วยคือแบบ เหี้ยผมโคตรเกลียดอ่ะแบบ <laughs> ผมเห็นแล้วคันตีน ผมเกลียดอะไรแบบนี้มากเลยแบบแยงอ่ะไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันนะ <laughs> ใครเป็นบ้างเม้นคุยกันได้นะฮะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงไอ้บ้า drop แครอทด้วย โอเคขอเคลียร์อุ้ยมัน ผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่ามันโดดได้ ผมควรเห็นตั้งนานแล้วว่ามันโดดได้ โอเคครับเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วนะ <laughs> มันเหนื่อยนะแต่มันหนุกอะ <laughs> มันอะโอเคครับไปแมตช์สุดท้ายแล้วฮะโอเคแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ10ตัวนะครับกับคุกกี้33ชิ้นแครอท1อันนะครับ โอเค ผมจะพูดอะไรวะ เหตุผลที่ผมเอาคุกกี้มานะครับ ซึ่งมันรีค่อนข้างจะช้าแบบช้าชิบเป่งเลยนะฮะ เพราะมันกินแล้วทีละหลอดนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าของที่ผมใส่อยู่แบบชุดเพชร ขวานเพชร ไอ้ปืนอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะโกงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราแบบกินช้าๆเนี่ย มันก็อาจจะลดข้อแบบ ข้อเสียเปรียบหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับ ในความคิดผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไปแมตช์สุดท้ายกันเลย let's go โอเคฮะ คะแนนตอนนี้นะครับสำหรับ Mob Battle ในรอบนี้นะครับ ผมก็เป็น 3-1 นะครับ ฝั่ง Player หรือว่าผมเองก็คือ 3 คะแนนแล้วนะครับ ส่วนทางซอมบี้ก็คือ 0 อยู่นะครับผม รอบนี้ก็จะเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ โอเค มา 10 ตัว อย่ามีตัวพิเศษนะได้โปรด โอเคครับ รอบนี้ไม่มี ผมเกลียดเวลารีกระสุนมันชิบเป๋งเลย อย่าทำแบบนี้ได้ไหม ผมไม่ชอบเวลามันปล่อย ผมพูดกี่รอบแล้ววะ <laughs> ไม่ชอบจริงๆนะ เวลามันปล่อยไอ้ particle สีส้มๆเหลืองๆอ่ะ ไอ้ดวงๆอะไรสักอย่างนั่นนะฮะ เพราะว่าแบบหนึ่งเลยคือมันทุบบล็อกผมขี้เกียจซ่อม เพราะว่าที่นี่ผมยังต้องใช้เป็น arena สำหรับ Mob Battle อีกนานนะฮะ ไม่อยากให้มันแบบเสียหายด้วย ข้อ2ก็คือแบบรำคาญนะครับ รำคาญโดยส่วนตัวนะฮะ เสียงหายแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ตายไปสักตัวยังเอ่ย ยังเลยครับ 42 เมื่อกี้มีตัว 14 ผมขอฟาดมัน2ที ขอฟาด2ที แต่ผม ตอนที่มันเป็นซอมบี้พวกนี้อาจจะยังไม่ยุ่งยากครับ มันมายุ่งยากตอนที่มีตัวใดตัวหนึ่งตายแล้วเหลือแค่ปรสิต เพราะว่าไอ้พวกปรสิตเนี่ยมันสามารถทำให้เราติด Wither ได้นะครับ และแม่งกระโดดได้ด้วยประเด็นนะครับ และตอนนี้ผมก็ติด Wither แล้วนะครับ โอเค ไปแล้ว เหลือกี่ตัว ไม่รู้ อย่าตายนะ ได้โปรด อุตส่าห์มาแมตช์สุดท้าย เอ้ย ถูกละ <laughs> อุตส่าห์มายันแบบสุดท้ายแล้ว ขอให้รอดเถอะได้โปรด มา ขอทีละตัว ขอทีละตัว โอเค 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 ฟาด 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 จามหน้าแม่งเลย เอ้ย ไปแล้วครับ โอเค มา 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 โอเคครับ อุ้ย อุ้ย ตัวนี้ตัวพิเศษ เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลย แต่ว่าดีนะเลือดมันไม่ถึง100อ่ะ อะไรวะ อะไรพิเศษ อื้อ เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ เอ้า ผมไม่ได้เซฟข้างในวะ อะไรวะเนี่ย น่าเสียดายนะครับ ที่แมตช์เมื่อกี้ผมก็ได้แพ้ลงไปนะฮะ ถ้าภาพจำสุดท้ายนะครับ ของผมเลยที่จำได้ก็คือ ผมได้จะติด Wither พอติด Wither แล้วก็มี Parasite นะครับ หรือปรสิตเนี่ยกระโดดใส่หน้าผมแล้วผมก็ตัวแตกตูมตามตายหาคาที่เลยนะฮะ เท่าที่จำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เลยทำให้ผมแพ้ไปในแมตช์สุดท้ายนะครับ น่าเสียดายมากๆนะฮะ อุตส่าห์สู้มาแบบ3แล้ว 3 คะแนนแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ดีสรุปเลยก็คือ Player 3 นะครับ ซอมบี้ Parasite นะครับ ก็ 1 เป็น 3-1 นะครับ ผมก็คือผู้ชนะนั่นเองก็คือ Player เป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับผม เย่นะฮะ แล้วในแมตช์หน้าจะเป็นแมตช์ของตัวอะไรกับตัวอะไร หรือจะเป็นผมสู้กับอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ต้องขอฝากติดตามกันด้วยนะครับผม แต่ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็น อุ๊ย น่ารักอะ <laughs> แล้วก็เป็นอะไรเอ่ย เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขรักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ Good bye.